กันจอมพลังค่ะกางหลักฐานหนังสือขอรับอนุเคราะห์แผ่นเกราะกันกระสุนหลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญตัวแทนกองทัพหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกันจอมพลังเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรของกองทัพในเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างการประชุมประธานกรรมาธิการได้สอบถามถึงเอกสารการขอความอนุเคราะห์จากกองทัพทำให้กันจอมพลังค่ะได้นำเอกสารมาแสดงพร้อมอ่านเนื้อหาให้ที่ประชุมฟังโดยในหนังสือระบุว่าหน่วยงานแห่งหนึ่งได้ขอรับการสนับสนุนเงินจากมูลนิธิเพื่อจัดซื้อแผ่นเกราะแข็งป้องกันกระสุนระดับสี่จำนวน สองร้อยห้าสิบ แผ่นจากบริษัทเอกชนรายหนึ่งซึ่งมูลนิธิได้โอนเงินให้กับบริษัทโดยตรงและบริษัทเป็นผู้ส่งมอบสินค้าให้หน่วยงานทันทีโดยเจ้าตัวระบุว่าตนเองเพียงไปร่วมถ่ายภาพในบางโอกาสเท่านั้นอย่างไรก็ตามกันจอมพลังปฏิเสธที่จะเปิดเผยชื่อหน่วยงานและผู้ลงนามในหนังสือค่ะเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ขอรับการสนับสนุนพร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมาทั้งหน่วยงานทหารและตำรวจเคยทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ในลักษณะเดียวกันมาแล้วด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงว่าแผ่นเกราะแข็งป้องกันกระสุนระดับสี่ที่กันจอมพลังบริจาคกองทัพไม่ได้รับรายงานเรื่องการขอชุดเกราะเห็นจากสื่อค่ะและจากคลิปที่มีการทดสอบก็ไม่ใช่การทดสอบของกองทัพสมมุติว่าสิ่งที่กันจอมพลังให้มาแล้วเกิดการใช้จริงอาจจะมีการทดสอบแล้วก็ได้แต่กองทัพไม่อยากให้ใช้คำว่าขาดแคลนเพราะไม่เคยพูดว่าขาดแคลนเสื้อเกราะอยู่ประจำการพลรบทุกคนเพียงแต่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างและหากมีการขอเสื้อเกราะเพิ่มจริงก็เป็นการเพิ่มเสื้อจากตัวเดียวเป็นสองตัวล่าสุดวันนี้เลยค่ะกันจอมพลังได้โพสต์ผ่านเพจกันจอมพลังช่วยสู้โชว์หนังสือตาครุฑจากหน่วยงานราชการซึ่งเป็นหลักฐานที่ได้อ้างถึงค่ะพร้อมระบุข้อความว่าผมพูดกับพี่น้องทหารตำรวจที่รักเสมออะไรที่ทำให้กับทหารตำรวจหน้าแนวปลอดภัยกลับเข้าใกล้ชัยชนะในเวลานั้นผมทำหมดผมอยากให้ทุกคนได้กลับไปเจอครอบครัวชุดเกราะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาได้จริงเวลานี้ทหารตำรวจรบเสร็จแล้วสิ่งที่พวกเขาควรได้คือดอกไม้ไม่ใช่ก้อนหิน ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN